เย้สวัสดีทุกคนเลย โอ้โห วันนี้อยากจะให้ดูวิวเมืองสิงคโปร์ทั้งเมืองเลยเนี่ยสวยมากตอนนี้คุณครูอยู่ที่มารีนาแซนเบย์เบแซนนะอะไรสักอย่างนะเอ๊ใครนะ เอ๊ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ให้เทคนิคอะไรเขาดีคะ คุมดุ
ก็เราอะเห็นว่ามันมีการแสดงใช่ป่ะแล้วเราขึ้นมาบน มารีนาเบย์แซน
อืม
ที่เป็นโรงแรมที่แบบหรูมากใช่ป่ะแล้วทีนี้คือ
อืม
วันนี้ทำให้เราได้เห็นโชว์การแสดงแสงสีเสียงเขาอะแบบอลังการมาก
อืม เห็นหมดเลยทั้งต้นไม้แล้วก็พลุแล้ว
เห็นหมดเลยเห็นหลายจุดเลยเห็นมุมนี้มุมนู้นมุมนี้อะไรเงี้ยเรามาดูมุมบนมุมสูงใช่ไหมเราก็เลยเห็นภาพกว้างแล้วก็เห็นความสวยงามที่เขาตั้งใจจัดเรียงไว้ให้เนาะแล้วก็ทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยแต่ละจุดอะที่เขาทำไฟหรือว่าจะมีการแสดงงานไฟแสงสีเสียงต่างๆอะเขาร่วมมือร่วมใจกันหมดเลยคือมันเขา co-create ร่วมกันมาคือจุดนี้ก็เป็นเวลานี้จุดนั้นก็เป็นเวลานี้เลยคือมันมีคนละเวลา co กันเพื่
เออ เออ ก็สวยอีกแบบหนึ่ง อืม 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 ใช่ โคกันเวลาเพื่อให้ดูได้เนาะ
อให้คนอะ
แต่ละคนในทุกๆมุมอ่ะได้ดู
move ไปเสพความสวยงามแต่ละจุดอะไรเงี้ยเนาะนักท่องเที่ยวเขาก็แบ่งกระจายตัวกันไปแต่ว่าดูความสวยงามในเกาะสิงคโปร์อะไรเงี้ยก็แบบว่ามหัศจรรย์มากแสงสีมันเก็บไม่ทันอ่ะมันสวยมาก
ใช่ อืม ใช่ดูไม่ทันเลยมันเยอะไปหมดเนาะ
ชิงช้าก็สวย
เออ
ไฟตรงเมอร์ไลออนก็สวย
ใช
ตร่งซูเปอร์กรุ๊ปซูเปอร์ทรีอ่ะต้นไม้ก็สวย
อันนี้ได้ค่าคอม
เยอะมากเยอะมากๆเลยเรายังเก็บไม่หมดเลย
<laughs> ใช่ ก็นี่แหละเนาะการเป็นหนึ่งเดียวไงเวลาคุณเป็นหนึ่งเดียวกันก็เขาเรียกพากันเจริญรุ่งเรืองแล้วเสริมกันเนาะเส่ริมกันเหมือนข้าวมันไก่ที่เรากินวันนี้
ใช ใช่ อุ้ยข้าวมันไก่อร่อยขิด
ต้องพูด ต้องพูดประโยคนี้ว่าข้าวมันไก่จริงๆอะเขาไปเปิดร้านที่มันเป็นเหมือนแคนทีนเนี่ยเหมือนเป็นร้านอาหาร
เป็นมิชลินอะไรต่างๆก็ได้เนาะแบบร้านใหญ่
มันเป็นร้านอาหารคือต้องบอกว่าเขาเนี่ยไปเปิดจริงๆแยกไปเปิดก็ได้ไง
ๆอืมใช่
นึกออกไหมแต่เขามาเปิดในแคนทีนเนี่ยเพราะว่าพอกินของเขาแล้วคนอื่นก็ได้ด้วยอีกคน่
ใช
ร้านข้างๆเนี่ยก็ได้ไปด้วยไง
ได้ประโยชน์ไปด้วยเนาะเหมือนความปังของร้านเขาอะ
ได้ประโยชน์ไปด้วยเห็นไหม คนที่
เราก็ทำอ่ะเราไปกินเราไม่ได้กินแค่ข้าวมันไก่เราก็ไปกินโจ๊กกินร้านอื่นๆได้อีกขณะที่เราแบบว่าอาจจะดูรีวิวแค่ข้าวมันไก่มาเราก็แวะไปกินร้านนั้นร้านนี้แถวๆนั้นได้อีกอะไรเงี้ยเราก็ซื้อน้ำซื้ออะไรได้อีกก็เป็นคือคนที่เพิ่มพูนหรือว่าคนที่เขามองไปในความเจริญอ่ะก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนรอบข้างได้เลยจริงๆแบบชัดเจนเลย
อืม อืม ใช่ อืม ใช่
เนาะก็ทำให้จุดที่เราไปกินอ่ะ
ถูกต้องเลย นั่นแหละนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมที่เราต้องทำตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองเพราะว่า
เจริญเนาะ เป็นประโยชน์
ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนและเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็วันนี้คุณครูอยากจะเสริมของแพงพอดีไปเห็นคอนเทนต์แล้วมันใช่เลยที่เขาบอกว่าอะไรนะฉันอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยฉันใช้ชีวิตอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ย
จริง
ฉันเห็นคนด่าฉันได้ยิน ฉันใช้ชีวิตอยู่ชั้น10ฉันเห็นคนด่า
อืม
ฉันอะไรไม่รู้อะแต่ฉันใช้ชีวิตอยู่อ๋อฉันอยู่ชั้น10ฉันเห็นคนด่าฉันคิดว่าเขาโบกมือให้คิดว่าเขาทักทาย
อ๋อเพราะว่าไม่ได้ยินไม่ได้รับ
เออ ใช่
ไวฟ์นั้น
ฉันอยู่ชั้น100ฉันเห็นคนข้างล่าง อะไรนะ
เขาตีความอยู่
ไม่เห็นอะไรอะไรไม่รู้อะ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้อะสักอย่างเลยแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเวลายิ่งคุณเขาเรียกมองมุมสูงมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งตีเป็นบวกได้มากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นอุ้ยแพงลึก
อ่ะ มัน มันใช่ใช่มันกระจายออกเห็นเป็นแบบ มันไม่ได้โฟกัส
เราก็จะเห็น
จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะมันเห็นเป็นภาพกว้างมันก็โล่ง
ใช่ ใช่ แล้วแปลออกไงแปลเขาเรียกแปลเหมือนแปลเข้าข้างตัวเองอ่ะ
แปรสารดูสบายใจเบาสบายอยู่ในพื้นที่โล่งไง
ใช่ เออใช่เพราะไม่ถือสาใดเลยเพราะแหมอยู่สูงตั้งอยู่ตั้งสูงจะไปแคร์อะไรข้างล่าง่ถูกไหม
ใช พื้นที่โล่งพื้นที่โล่ง
เออมันเป็นเช่นนั้นเนาะเอาวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยรักเลยก็นี่แหละจะให้ดูวิวสวยๆที่สิงคโปร์เย้
แพงมาก สวยมากเลยอลังการมากเลย
ฟินมากเลยมีความสุขสนุกมากเลยหมุนให้ดูเลยหมุนให้ดูเลย
อลังการมาก
ทำไม <laughs> ตลกอ่ะ สนุกวะเนี่ย
สนุกมา
ควีนอ่ะ
ก
นี่ก็เดินตามนะเดินตาม เออน่ารักโอเควันนี้ก็มาด้วยรักเลยเดี๋ยวให้ดูวิวสัก2ทีแล้วคุณครูไปแล้วนะรักทุกคนเลยเพจครูพลีสมากระเป๋าท่านนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะก็นั่นแหละให้มองมุมสูงมองมุมภาพกว้างแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณเป็นหนึ่งเดียวกันนี่ก็จะมีแต่ความรักแล้วก็พากันเจริญรุ่งเรืองจริงไหม
เออ จริง
พากันเพิ่มพูนสูงขึ้นเนาะเออ
เออ
เย้ รักเลยไปแล้วนะบ๊ายบายจู๊บเดี๋ยวให้ดูวิวก่อน เย้ให้ดูวิวนิดนึง ดูเลย
วงสูงเนาะ
เมืองสิงคโปร์ฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วย จริงก็มีอีกด้านหนึ่งด้วยปะเราระหว่างนี้เราไปกันก่อนเอาหยิบแล้วเหรอ หยิบมาแล้วเหรอ
หยิบมาแล้ว
โอเคปะ เดินดูเที่ยว feel คล้ายๆแบบตึกมหานครเนาะ
เออ
ฝากกระเป๋า
แต่ที่นี่มันมีแสงสีหลายจุดมาก
เออใช่
มันมีทุกจุดเลยอ่ะมันดูหมุนรอบเลยอ่ะมาดูวันเนี้ย
อืม อืม
แต่พอเราดูวันนี้เราก็อยากจะไปเห็นใกล้ๆเนาะแต่เราจะเจาะไง
ใช่ เออ
เราจะเจาะ ความสวยงามทีละจุดไง
เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้สักนิดนึงเนาะ
ค่อยๆขยี้เฮ้ยไปดูตรงชิงช้าไหมอะแม่
เออนี่ไงไป
สวยมากเลย
เนี่ย ไหนๆก็ไหนๆเอาเลยเอาให้สุด โอ้โหนี่สวยเลยเออตรงนี้น่าจะเอารูปหน่อยไหมเดียเอาไหมหรือไม่เอา เอาไหมฮะเอาไหม เอาปะ เอาไหมเอามาเอาโทรศัพท์มา สักหนึ่ง มาเลย ได้เลย บรรยากาศข้างบนนั่น มาเลยโอเคไป วัน มันมีนี่ขั้นอ่ะเนาะเออ ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ1 2 3สวย1 2 3สวย สวยมาก1 2 3เปลี่ยน1 2 3เปลี่ยน น่ารัก1 2 3นอกจากคุณครูมาเป็นคนไลฟ์แล้วคุณครูยังเป็นการช่างกล้องถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้คือดวยแล้วนะเขาเห็นเราถ่ายรูปแล้วมีไฟพร้อมเนี่ยเขาก็คือแบบว่าขอหน่อยขอด้วย
แล้วมีแบบไม่พอใจของ
ขอใหม่ด้วยนะขอใหม่เหมือนกูได้ตังค์ ขอบคุณค่ะขอด้วยค่ะเออตลกมากเลย
เหมือนจ้างมา
ไม่ต้องใส่ควิวใส่ควิว
น่าดัก อะไรนะต้องใส่คิว
ไป
หนึ่ งสองสวยค้างนะ ค้างค้าง หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวย หนึ่งค้างนะหนึ่งสองสวย เดี๋ยวเอาอันนี้ออก หนึ่งสองไปสวย หนึ่งสองสวยเดี๋ยวก่อนลูกขอดูแสงก่อนนะ โอเคไหมได้ไหม
ได้ อันนี้เอาสักอย่างนี้เพราะมันจะได้ไม่เห็นขอบ
อ่ะ
นี่สักประมาณนี้ แล้วก็ถ้าแนวนอน
โอเคนอนนอนนะ
แนวนอน
อ่ะ หนึ่งสอง สวย หนึ่งสองสวย หนึ่งสองสวย หนึ่งสอง สวยอ่ะแนวนอน หนึ่งสองไป หนึ่งสอง สวย หนึ่งสองสวย หนึ่งสอง สวยน่ารักหนึ่งสอง สวย หนึ่งไอายุหนึ่งสอง สวย
นิ้วไปหมดมาหมดไป let's go น่ารักดี
เอ๊ะ โอ้โห
<laughs> ขำ
มาเอากระโปรง
ตลกปะ เอาปะ อันนี้ไงเดี๋ยวเราจะไปที่นี่ต้นไม้นี่นะเด็กๆก็ส่งกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ โอเค
โอ้ยตื่นเต้น เราถ่ายมุมสูงมาแล้วเดี๋ยวเราจะเจาะไปที่ภาพแบบขยี้ไปด้วยเนาะ specific ได้แบบเข้าไปใกล้ๆเลย
นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปที่ต้นไม้เนี่ยนะ โอเครักทุกคนเลยไปแล้วบ๊ายบาย เอ้ยไป เดินไปก่อนไป ลงตรงไหนนะ
เวเอาปะแม่
อ๋อข้างล่างตรงเมื่อกี้ห้องน้ำ เย้ ปีนว่าเด็กๆโอ้โหวิวตรงนี้ก็คืออลังการเนาะ เก็บไม่ทันบอกเลยเยอะเกิน พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้วแป๊บเดียวเอง เนาะ ทิ้งตั๋วเลย <laughs> ฮัลโหลขำ อยากเก็บไปแล้วแล้วแต่ ขวินพูดอะ
ทิ้งตัวอีกแล้วคุณผู้ชม
ทิ้งตั๋วก็มา
<laughs>
<laughs> ด้วย
ด้วย ญาติเรียกแล้ว
ญาติเรียกกลับบ้านเหรอ
ไทยแลนด์ เรียกตามหา เด็กหาย
<laughs>
<laughs> โอ้ย เราจะขี่จักรยานไปเนาะ
เย้ น้องยังบอกว่าเก็บไม่ทันเลยค่ะ Go out อีกลิฟต์หนึ่งป่ะล่ะ I wanna go down. Alright. เย้อ่ะรอลิฟต์เลย จริงๆต้องรอลิงเนาะอันนี้รอลิฟต์นะ
รอริม รออะไร
รอลิฟต์
รอริม
เย
รอลิฟต์
้ bye bye ทุกคนดักเลยนะ
อย่างนี้คือ